เมื่อสักครู่นะฮะ ถูกขัดจังหวะ ด้วยเสียงโทรศัพท์เข้านะครับ ก็มาต่อกัน อีกครั้งหนึ่งใกล้จะจบแล้ว ที่ผ่านมาได้พูดไป บอกให้เห็นว่า เม็ดเงิน 12 ล้านบาทของประชาชนเนี่ย ในระยะ 40 ปีโดยรัฐ โดยนโยบายของรัฐเนี่ยที่จะสร้างตรงนี้ให้มันเกิด นะครับ ก็โดยการมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำ นะฮะ และเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะ เมื่อเป็นมนุษย์ทองคำวินัยทำตามโปรแกรม เทอม 40 ปีอ่ะ โดยทำเงื่อนไขตกลงทำดีลตกลงกับต่างประเทศต่างประเทศเอาด้วย ไม่ใช่คนในประเทศเป็นผู้อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะต่างประเทศนะครับ สมาชิกชาติสมาชิกนะ เขาเห็นด้วย 50 ประเทศ แต่ว่าเริ่มต้นเราจะอาจจะ 20 ประเทศก่อนก็ได้นะ ค่อยๆไต่ไปมันก็จะได้ไปเรื่อยทะลุ 50 เป็น 100 ประชาติอย่างเงี้ย อัน 100 ประเทศร่วมอย่างเงี้ยมันก็เป็น ระบบการเงินใหม่ของโลกระบบการค้าใหม่ของโลก ไอ้เงินตรงนี้แหละที่ทำให้ได้คนละ12 ล้านบาท ในระยะ 40 ปีจ่ายคืน อันนี้คือทางเทคนิคนะ เมื่อเห็นภาพนี้แล้วมีทางเทคนิคที่เกิดขึ้นเช่นนี้เป็นไปได้อย่างเงี้ย นะ คราวนี้จะมา step 2แล้วว่าระบบมันจะเกิดได้อย่างไร นะมันจะต้องเกิดระบบมันถึงจะ ทำตามเทอมได้นะต่างประเทศก็จะเชื่อมั่น นะไอ้ระบบที่ทำให้เกิดเนี่ยมัน เมื่อเม็ดเงินมันมีเห็นแล้วว่าจะต้องเดินทางเป็นแบบนี้นะ หรือต่างประเทศ ไม่สนใจก็ได้นะเราอาจจะทำระบบเล็ก ในภูมิภาคก็ได้มันก็ได้นะครับ แต่ ให้ตรงนี้เห็นก่อนให้ใครเห็น ให้ทหารนะ กองทัพไทยเนี่ยให้เห็นก่อน ให้ทหาร เห็นก่อนว่ามันจะมีระบบระบอบการปกครองแบบใหม่และมีเม็ดเงินแบบนี้นะ แล้วทหารก็จะได้เม็ดเงิน มากมายมหาศาลเนี่ยนะครับ ทีนี้แต่ว่าถามว่าได้อย่างไร ไอ้ตรงเนี้ย เม็ดเงินปกติทหารได้จากไหนเงินเดือนใช่ไหมครับแต่คราวนี้ไม่ คราวนี้เป็นเงินที่มาเสนอเงื่อนไขของ ประชาชนนี่แหละไปเสนอเงื่อนไขกับทหารเนี่ย ในเมื่อประชาชนได้12 ล้านบาท ในเมื่อประชาชนได้12 ล้านบาท ถามว่าทหารน่ะมีบัตรประชาชนไหมมีทุกคนดังนั้นทหารก็ได้12 ล้านบาทเหมือนกัน นะ ทหารได้12ล้านบาทอยู่แล้วนะ แต่จะได้พิเศษอีกตรงไหน ตรงที่นะฮะไปทำ เขาเรียกว่าตบเท้าอัญเชิญนะฮะไป ตบเท้ากันแล้วก็อัญเชิญ นะครับ โดยให้ ยศตั้งแต่ ในร้อยลงมานะฮะไม่ใช่ขึ้นไปนะ ตั้งแต่ร้อยลงมานะ ตบเท้าไปอัญเชิญนะฮะ นายพล ตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั่นเอง นะฮะก็มาเซ็นรับสภาพ นะฮะ ที่จะทำการโอนย้าย นะฮะกองทัพไทย สี่เหล่าทัพนั่นแหละมาทำที่โอนย้าย มาสังกัด ประชาชนนี่แหละครับแต่ว่าเริ่มแรก มันไม่ได้ไปตรงมายังประชาชนแต่มาที่ขบวนก่อนขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก่อนเพราะเป็นขบวนที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายประเทศเนี่ย ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองทำหน้าที่รับผิดชอบ เปลี่ยนถ่ายประเทศ2ปี เหมือนพระเจ้าตากกู้ชาตินั่นแหละครับใช้เวลา2ปีกว่าเหมือนกัน นะฮะ ก็มา อยู่ภายใต้ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะครับ ถ้าเผื่อ จะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่นะ ประชาชนก็จะประกาศ รับสมัครทหารของประชาชนเองเนี่ย1ล้านนาย หรือ2ล้านนายก็ได้และทหารเหล่านี้คือทหารยุคใหม่ก็คือคน ผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารา นะฮะ อินฟลูเอนเซอร์ใครก็ได้ที่อยากมีแรงกล้าปรารถนาอยากจะช่วยชาติ1ล้านนาย รวมทั้งคนไม่มีอะไรจะทำเหมือนกันเขามาสมัครเป็นทหาร1ล้านนายทหาร เราจะเป็นทหาร การเงิน ทหารการเงินของโลก นะเพราะเราทำสงครามการเงิน ก็ต้องอบรมฝึกประชาชนใหม่ส่วนทหารที่ต่อสู้นั้นอ่ะ มันฝึกกันไม่ยากหรอกครับ มีอาวุธมาฝึกกันแป๊บๆมันก็รู้เรื่องละยิงอาวุธทันสมัย ยุคใหม่ไม่ยาก นะ เพราะเด็กรุ่นใหม่ก็โจรเข้ามาด้วยเพราะเด็กรุ่นใหม่มันยุคใหม่มันเล่นเกมมันมือเคยเจอของจริงเลยสมัครมาเป็นทหาร แน่นอนเด็กรุ่นใหม่มานะเพราะฉะนั้นทหารต่อสู้ไม่ห่วง นะครับดังนั้นทหารทั้งหมดมี1ล้านนายเนี่ย พอได้1ล้านนายก็เรียกว่าท้ารบเลย ท้ารบไปที่ใคร ก็ไปที่ ไหนอ่ะ ที่ใหญ่ที่สุดนะทหาร ก็ท้ารบไปตรงนั้นนั่นเองนะ คือท้ารบเลยนะ ถามว่า เอาไม่เอาสู้ไม่สู้ นะอันนี้กรณีที่แบบ เขาไม่สนใจข้อเสนอ ของผมนะฮะที่ให้ ตั้งแต่ ในร้อยนะฮะลงมานะครับ ไปทำพิธี ตบเท้าไปเชิญนายพลทั้งหลายมาเซ็นรับสภาพ โอนย้าย นะฮะกองทัพ มาอยู่สังกัด ของ ประชาชนกู้ชาตินั่นเอง ถ้าไม่มาที่นี่ก็ประกาศรับ1 ล้านนาย ทหารน่ะ ทหารยุคใหม่มาอยู่แล้ว1 ล้านนายเด็กรุ่นใหม่ก็มา ครบ1 ล้านเมื่อไหร่ท้ารบเลย ท้ารบกองทัพไทยเลยท้ารบเลยนะครับ สู้ไม่สู้ไม่สู้ยกธงขาว นะ ก็ให้ไปพิจารณาดูแล้วกันระยะยาวใคร อยู่ยาวกว่ากัน นะ แล้วในเมื่อเจ้าของอำนาจอธิปไตย มีอำนาจอยู่แล้ว สั่งระงับเงินเดือนได้ <laughs> ผมคิดแล้วก็ขำอ่ะทหารที่จะสู้ประชาชนนะ แค่คิดก็เรียกว่าจบแล้วทหารนะ ด้วยข้อเสนอด้วยวิธีคิดของผมอันนี้ผมเชื่อมั่น ทหารตัวเล็กตัวน้อย ไม่อยากจะฟังคำสั่งนายพลหรอกนะ แล้วไม่มีความหมายด้วยคำสั่งนายพล ทหารชั้นเล็กตัวน้อยเนี่ยครับ นอกจากได้12 ล้านบาทแล้วนะครับซึ่งกองทัพไทยไม่มีวันให้ท่าน ดังนั้นทหารเนี่ยได้12 ล้านบาทนี่เด่นอยู่แล้ว นะ แล้วยังได้ค่าไปตบเท้าเนี่ยไปเชิญนายพลมา ทำงานแค่วันเดียวในวันที่ไปตบเท้าวันนั้นนัดกันทั้งประเทศ4เหล่าทัพ ไปเชิญมาเลยแต่ละกองแต่ละเหล่าทัพให้ 1,000 นาย แล้ว 1,000 นายที่ไปเชิญนายพลมาเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไปเชิญนายพลมาเนี่ย ได้เลยวันนั้นคนละ1 ล้านบาท ดังนั้น ตั้งแต่ในร้อยลงมา คนละ1 ล้านบาทนะครับได้เลยนะครับ จะให้2 ล้านก็ยังได้เลยนะ แต่มันยังไม่จำเป็นอ่ะ <laughs> ให้1 ล้านนี่ก็เยอะแยะแล้ว นะ1 ล้านนายทำงานวันเดียวได้1 ล้านอ่ะมีที่ไหน นะเพราะฉะนั้น ในร้อยตั้งแต่ในร้อยลงมาเนี่ยไม่ฟังนายพลแล้ว นะวันนั้นอ่ะขอไม่ฟังนายพล <laughs> วันเดียว แต่ฟังประชาชน ดังนั้นก็ต้องไปตบเท้าอัญเชิญนายพลทั้งหลายมาเซ็นรับสภาพวันนั้น นะครับก็ง่ายๆอย่างเงี้ย นอกจากได้12 ล้านบาทได้1 ล้านบาทในวันนั้นยังได้เงินเดือนขึ้นอีก จากเงินเดือนที่มีอยู่เนี่ยขึ้นอีกเลย ที่นี่เบิ้ลให้เลย2 เท่า ได้เงินเดือนอีก2 เท่า เป็นเวลา2 ปีในช่วงกู้ชาติ นะ เป็นเดือน2 เท่า ได้3เด้งอ่ะ แล้วถ้าเผื่อใน ร้อยลงมานะไม่ทำเกิดอะไรขึ้น ที่นี่เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ที่นี่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยเงื่อนไขเสนอถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เป็นการต่อสู้กันแบบนี้ step 2ต่อมาซอฟต์พาวเวอร์คือ ภรรยาลูกหลานเพื่อนฝูง อาจจะกลด่า นะฮะหรือถ้าเป็นนายทหารตัวน้อยๆพ่อแม่ก็จะ ว่าเอาทำไมไม่ช่วยชาติไม่ช่วยพ่อแม่ไม่ช่วยญาติพี่น้องไม่ช่วยคนไทย ไม่ตอบแทนคุณแผ่นดิน อันนี้ถือว่าไม่ตอบแทนคุณแผ่นดินนะฮะถ้าทหารจะตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ย สู้ถวายชีวิตเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ยมันต้องสู้ ตาม step ที่ผมให้นี่แหละครับ นะ ต้องสู้แบบนี้นี่คือการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ถูกต้องที่สุดเพราะตัวประเทศมันป่วยตัวประเทศไทยมันป่วย มันต้องการวิธีแก้ไขปัญหาประเทศ ดังนั้น การตอบแทนเนี่ยทำให้เขาได้เงินประชาชนได้เงิน เกิดความมั่งคั่งเกิดการพลิกเปลี่ยนประเทศแก้ปัญหาประเทศตรงจุดที่สุด ดีที่สุดไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วแล้วถ้าไม่ทำ ถูกกลด่า ทั้งภรรยาทั้งลูกหลานเพื่อนฝูงพ่อแม่ ทหารนี้จะเอาหน้าไว้ไหน แล้วเราก็จะขึ้นโซลาแกนด้วยนะว่า เนี่ยทหารประเทศไทยนี่มันหมดสภาพแล้ว นะประชาชนไม่เชื่อถือแล้ว ไม่มีความหมายแล้ว ตัดเงินเดือนเลย ไม่ให้เงิน6 เดือน เป็นการลงโทษ นะค่ายเคยปิดหมด อยู่ยาก ปิดทหารนี่ปิดค่ายจริงๆนะฮะให้ทหารเนี่ยต้องมาสมสารขอ นะมาขอประชาชนอะ มายอมอะ ระหว่างท่านจะรักษา กองทัพไทย เอาไว้ นะกับกองพากองทัพไทยมาสู้กับประชาชน ทหาร ระดับนายร้อยลงมาคิดกันใหม่ ส่วนนายพล นะคิดจะสั่ง ระดับล่าง ถ้าสั่งได้ ก็เรียกว่า เจอนรกกันทั้งนายร้อยลงมาแล้วก็ นายร้อยขึ้นไปอ่ะทั้งนายพลอ่ะ เจอนรกแน่ๆ ทั้งกองทัพ บกเรืออากาศ นี่คือการ disruption กองทัพไทย นะฮะเมื่อเจอคำว่า disruption มีสองทางเลือก ยิงเท้าหรือยิงศีรษะ ถ้าเลือกยิงศีรษะ ก็ไม่มีใครห้าม นะ เพราะว่า ในสายตาประชาชนแล้ว กองทัพไทยไม่มีความหมายฮะ เพราะประชาชนเสื่อมศรัทธารอเก้าเตือนและบอกแล้วอย่ามาเล่นการเมือง และอย่ามาทำธุรกิจปรากฏทหารเล่นการเมือง ไอ้ตอนมาหยุดมาเบรกมาทำรัฐประหารนั้นถูกต้อง ถูกนะฮะไม่ใช่ผิดนะประชาชนเข้าใจผิดกันหมดทั้งประเทศเลย หลักวิชานั้นถูกต้อง นะแต่พอหยุดแล้วเนี่ยสงบแล้วเนี่ยจะ ต้องกลับกรมกองแต่ไม่กลับมาเล่นการเมืองต่อแล้ววางธุรกิจคนไว้ในวงการธุรกิจต่างๆไอ้นี่แหละทหารทำผิด แล้วประชาชนจะหมดศรัทธาแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเผื่อทหารทำต่อไปมันจะกลายเป็นแบบ มิงออนไลน์ ที่สองอ่ะ มีธุรกิจของตัวเองอย่าง มั่งคั่งเพราะนั้นมันยอมไม่ได้ที่จะถูกทำลาย ก็ต้องปราบประชาชน เป็นอย่างนั้น ทิศทางมันเป็นเช่นนั้น นะเพราะนั้นอย่า ปล่อย นะให้กองทัพไทย ยิ่งใหญ่ จะเป็นแบบมิงออนไลน์ ดังนั้นตัดไฟเดี๋ยวต้นลมณ บัดนี้ เดี๋ยวนี้ ประชาชนต้องร่วมกัน นี่ประชาชนไหนล่ะ ประชาชนในหมู่บ้านนี่ครับตำบลต่างๆนั้นเราร่วมกัน ก็ไปจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ นะจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจเป็นเงินจะไหลเข้าไปในตำบลท่าน ก็ที่ออกแบบให้ตำบลน่ะ มีกระแสเงินไหลโอ้โหเป็นหมื่นเป็นหมื่นล้านอ่ะ หมื่นถึงแสนล้านอ่ะตำบลหนึ่งอ่ะมีเงินไหล หมื่นถึงแสนล้านอ่ะซึ่งไม่มีพรรคการเมืองไหน จะมาดีไซน์ออกแบบแบบนี้ให้มีที่นี่ที่เดียว ดังนั้น การเปลี่ยนประเทศไทยโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นเรื่องที่ ควรจะทำตอบแทนคุณแผ่นดิน แบบนี้ต่างหากนะครับ นะฮะไม่ใช่ไป อะไรอย่างที่ท่านทำแบบโลกเก่าๆเดิมอ่ะมันไม่ออกหรอกครับมันก็อยู่ที่เดิมไม่ออกท่านต้องทำใหม่เลยเส้นทางใหม่วิถีใหม่แนวคิดใหม่คอนเซ็ปต์ใหม่ จึงจะได้ของใหม่เกิดใหม่ นะเพราะฉะนั้น จงคิดที่ว่าเราอยู่ในประเทศไทยปลอมที่มันต้องจบมันจะไม่มีประเทศไทยอีกต่อไป มันจบแล้วประเทศไทยอ่ะ เพราะมันเป็นประเทศที่ปลอมที่จะรักษาไว้ทำไม มันสมควรที่อย่างยิ่งที่จะจบหมดสิ้นเหมือนอยุธยาไม่มีต่อไปแล้วเช่นเดียวกันอันเดียวกันเลย แล้วบัดนี้มันมาถึงแล้วเวลามันมาถึงจังหวะมันใช่เลยมันคือกรุงศรีอยุธยาตอนปลายที่ต้องสิ้นสุด และบัดนี้มันเหมือนละไม้คล้ายเหมือนกันมากๆเลย จึงเกิดกระบวนกู้ชาติพระจักรสองขึ้นนั่นเองนั่นแหละ นะทีนี้ท่านทั้งหลายก็ ตอนแรกก็ ไม่ได้ฟังผมอธิบายท่านก็ต้องคิดว่า ไม่มีทางอ่ะทหารไม่เอาด้วย ตามที่ผมอธิบายมาเนี่ยคงจะพอเห็นภาพเลยนะครับว่าทหารระดับนายร้อยเนี่ยอยู่ในกองทัพไทยก็ไม่มีความตั้งแต่นายร้อยลงมาถึงข้างล่างไม่มีความยุติธรรมหรอกครับ ท่านอยู่ท่านก็เห็นนะฮะ ความเฉาโจความผิดความ อะไรที่มันควรจะเลิกไอ้วัฒนธรรมของทหารที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยต้องเลิกทิ้งไปเลยจะเก็บรักษาไว้ทำไม ต้องถูกทำลาย ดังนั้น นะฮะเมื่อ นายร้อยลงมาเห็นแล้วว่า อ๋อ นี่คือทางเลือกใหม่ที่ดีที่สุด ประเสริฐที่สุดเยี่ยมยอดที่สุด เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่สมควรอย่างยิ่งที่ลูกผู้ชายทหารต้องกระทำ พลาดไม่ได้เลย พลาดแล้วแบบ ลูกเมียก่นด่า ด่าเช้าด่าเย็น เราจะใช้สงครามซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละ โดยให้ลูกเมียนี่แหละครับก่นด่านะ เพื่อนฝูงก่นด่า ประชาชนก่นด่า แล้วจะอยู่ไง ค่ายทหารจะอยู่ไง แล้วก็ล้อมอีกต่างหาก ไม่ต้องออกมานะครับ <laughs> ล้อมค่ายทหารไม่ต้องออกมา ไม่ต้องทำมาหากินเลย อดตายกันอยู่ในนั้นแหละนะ คือเราต้องการให้หมดสภาพแล้วมาอ้อนวอนขอร้องประชาชนนั้นนั่นแหละ แล้วท่านจะรอให้สภาพนี้เกิดขึ้นทำไม ปัญญาก็มี <laughs> ทางเลือกเขาก็มีให้อยู่แล้ว ยื่นข้อเสนอที่ดีๆให้ กลับไม่เอา กลับยังคิดว่าประชาชนเป็นศัตรูอีก ท่านมองประชาชนเป็นศัตรูแล้วก็โอ้โห จบเลย จบ จบตั้งแต่คิดนะ เอาละ ผมพูดแค่นี้คงปัญญาเกิดกันทั้งกองทัพแล้วล่ะนะ นายร้อยทั้งหลายไปคุยกันแล้วก็เตรียมตบเท้าไปเชิญนายพล ส่วนนายพลก็แกล้งโง่แกล้งเซ่อหน่อย แกล้งกลัวหน่อย เออ กลัวแล้ว มาเซ็น เซ็นแล้วนายพลได้ตั้ง 1,000 ล้าน คนเดียวนะ ผมให้ไปเลย 1,000 ล้าน เพราะถือว่าเป็นการโอน ค่าโอนอะ กองทัพไทยมายังขบวนกู้ชาติไปสักสองอะนะ เงินเรามีเยอะแยะมากมายนะ 1,000 ล้านตามเงื่อนไขโอนมาได้แน่นอนนะ ส่วนลูกกระจอกอีกให้อีก 2,000 ล้านไปจ่ายลูกกระจอกอีก แล้วลูกกระจอกบริวารท่านมันก็ต้องสะกิดลูกพี่แล้ว ผบ.ทบ. ทั้งหลาย พี่ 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 ลูกพี่ <laughs> รับเถอะ 1,000 ล้านเนี่ย แกล้งโง่หน่อยนะ แกล้งโง่หน่อย เดี๋ยวให้นายร้อยมันมา เราก็จัดฉากให้เห็นว่า เออ นี่ กองทัพไทยย้ายไปแล้ว สั่งโอนจริงๆ เซ็นจริงๆ โอนจริงๆ ย้ายจริงๆ แล้วก็จัดฉากให้เห็นว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ นะ แค่เนี้ยได้รับการสรรเสริญหมด ไม่ว่านายพล ไม่ว่านายร้อย กลับมาเป็นทหารของประชาชน บรรยากาศอย่างนี้น่ารักจะตายไป แล้วจะมาคิดแข็งขืนอีก เอาละ หวังว่าท่านที่มองภาพผมว่าเราจะสร้างประเทศเปลี่ยนประเทศได้อย่างไร พอผมอธิบายแล้วก็เริ่มจะมองเห็นแสงสว่าง ใช้คำว่าแสงเจิดจ้าเลยนะ เหมือนข้างหลังผมอะ ไม่ใช่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ ผมไม่ใช่แสงริบหรี่ แสงสว่างปลายอุโมงค์นิดๆ นิดๆ นะ ผมมาเป็นแสงเจิดจ้าเลยนะ มาเป็นแสงเจิดจ้านะฮะ ก็คือสว่างทั้งแผ่นดินเนี่ยนะ สว่างตื่นรู้ทั้งแผ่นดินนะ เอาละ คลิปนี้จบเท่านี้ สวัสดีครับ